ในช่วงที่ผ่านมาสังคมก็มีการเปิดรับเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หน่วยงานทางการของเราก็มีการส่งเสริมแนวทางการสร้างความเท่าเทียมในรูปแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับล่าสุดนี้เองทางพม.ก็ได้มีการจัดประชุมวิชาการระดับชาตินะครับด้านความเท่าเทียมระหว่างเพศประจำปี 2563 ครับ เรื่องดังกล่าวนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้จัดประชุมวิชาการระดับชาติด้านความเท่าเทียมระหว่างเพศประจำปี 2563 นะครับโดยมีนายปรเมธีวิมลสิริปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานการประชุมและมอบรางวัลผลงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ดีเด่นด้านความเท่าเทียมระหว่างเพศครับ
ในปีนี้ ก็มีผลงานเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้คัดผลงานดีเด่นนะครับ เพื่อได้รับรางวัล 5 รางวัล ก็มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งก็สะท้อนนะครับเป็นเรื่องที่จะทำให้สังคมเข้าใจปัญหาที่ซับซ้อนหรือเรามีข้อมูลที่ดีขึ้น นะครับ มีทั้งปัญหาความหลากหลาย ซึ่งเข้าไปในกลุ่มที่เป็นคนชายขอบ หรือว่ามีสถานการณ์ที่อาจจะยากลำบากเป็นปัญหาซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นไปถึงเรื่องของ คนที่มี เพศสภาพนะครับแตกต่างเรื่องของกระเทยที่อยู่ในคุกนะครับ หรือว่าเป็นผู้ลี้ภัยนะครับ เป็นกลุ่มของครอบครัวแรงงานยากจนเป็นต้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ได้รับความสนใจมากครับ
ผลงานแต่ละเรื่องเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่มีความสำคัญ แล้วก็สามารถที่จะนำ หลักการและเหตุผล แล้วก็งานวิจัยข้อเสนอแนะจากผลงานวิชาการนะคะไปนำไปปรับปรุง แล้วก็อาจจะสามารถนำไปกำหนดเป็นนโยบายในการดำเนินงานของประเทศได้ต่อไปค่ะ งานวิจัยที่มีคุณค่าและมีประโยชน์เนี่ยนะคะก็จะสามารถนำไป ดำเนินการในเรื่องที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะ
การประชุมวิชาการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปประเด็นที่นำเสนออย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็สร้างสรรค์นำมาซึ่งองค์ความรู้ที่ใช้เป็นประโยชน์เกิดการพัฒนาสังคมไทยให้ยั่งยืนสืบไปครับ